วันนี้มาอธิบายเรื่องหางปลาดับเบิลเบส อันเนี้ยมันเป็นเรื่องคาใจอยู่นานแล้ว คือเอาไม่ออกนะ ทั้งสารพัดครีมเลยนะ คือจากประสบการณ์เนี่ยรู้อยู่แล้วนะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้ครีมเนี่ยแล้วเราไปจับตรงนี้เนี่ย ไอตัวที่เป็นทองเหลืองเนี่ยมันจะรูดเกลียวมันจะเสียแล้วตรงนี้จะออกไม่ได้ ตอนนี้ดึงยังไงมันไม่ออกอะ่ะ มันมีวิธีเดียวก็คือ ถ้าคุณงัดไม่ดีเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นนะของไม้พวกนี้ถ้าเป็นไม้ที่ไม่ใช่พวกแก่นไม้นะฮะ ไม้ถ้าเป็นกระพี้ไม้เนี่ยตรงนี้ฉีกแน่นอน หรือเป็นแก่นไม้เนี่ยของจีนก็มีโอกาสที่ตรงนี้จะฉีกได้ ถ้าตรงนี้ผ่าแล้วก็เลิกกัน เป็นอันว่าอันนี้ทิ้ง แต่ว่าไม้พวกนี้ เขาก็ไม่ทิ้งหรอกเขาจะเก็บไว้เป็นอะไหล่พวก nut นะ คนบางคนไม่เข้าใจก็เนี่ยพวก nut เนี่ย ถ้ามันพอนะ ที่สามารถไปทำ nut เชลโล nut ไวโอลินอะไรเงี้ยได้ก็อย่าไปทิ้ง ใครมีก็เอามาขายมือสองที่ร้านก็รับซื้อ คืออย่าไปทิ้งมันมันมูลค่าไม้หายาก อันนี้เป็น ebony แต่ว่าเป็น ebony อีกเกรดหนึ่งอ่าผมให้ดูนะสองตัวนี้ อันนี้คือ ebony เกรดดีนะ ดูงานเลย workmanship นะ ความเรียบร้อย เนียนนะ อ่ะดูสองอัน อันนี้คือเยอรมัน ดูงานขุด นะครับร่องลึก สิ่งที่เยอรมันใส่ใจก็คือเขารู้ว่าจะเกิดปัญหาอย่างเงี้ยขึ้น ด้านในถ้าคุณใส่เข้าไป ต่อให้เป็นสกรูนะครับ ก็สามารถที่จะหมุนมันออกมาได้ เพราะมีพื้นที่เห็นไหม อ่าขยายเข้าไปดูก่อน เห็นชัดๆนะครับ ส่วนตัวเนี้ย เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ไง อ่าถ้าคุณมองเห็น มันก็เลยไม่สามารถเอาคีมเข้าไปบีบได้หรือทำอะไรได้ คุณอยากจะดูจากตรงนี้มันไม่เพียงพอ เราต้องดูจากด้านในมัน อ่าอันนี้เราปัญหา อันนี้เท่ากับน้องต้องโยนทิ้งแล้วไว้ซื้ออันใหม่ <laughs> เยอรมันแน่นอนที่สุดแล้ว อันนี้ โอเค อันนี้ไม้ดี แต่ก็ ถ้าอีกอันหนึ่งอันนี้ก็ของจีนเหมือนกัน แต่อันนี้เบาขึ้น ก็อธิบายไปทีเดียวเลยนะ ไอตัวหางปลาเนี่ยมันมีหลายทรงเหมือนไวโอลินน่ะ อันนี้ก็เรียกว่าทิวลิป แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ French French เนี่ยก็คือจะ slope ไม่มีบานออกตรงนี้คือ slope อย่างนี้เลยสไลด์เอาไป ส่วนตัวนี้เรียกว่า English model นะครับ มันจะเป็นแบบเหลี่ยมๆตรงกลาง ส่วนเรื่องความยาวมีผลนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาตัดกันมามั่วซั่วนะ ทุกอย่างมี dimension นะครับบางคนไม่รู้ว่ามันมี dimension เอาไม้เมตรมาวัดเลยอ่ะตั้งตามมา ความยาวของหางปลาและมวลน้ำหนักมีผลกับเสียงไง อันนี้นะ วางให้ดู อยู่ที่ สามสิบสี่เซนติเมตรนะนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ สามสิบสี่จุดห้า อ่ะ ห่างกันจุดห้า ส่วนอีกอันหนึ่งของน้อง เดี๋ยวเอามาวางก่อนเทียบดู อันนี้คือยังไงก็เสียสละให้ทางร้านแล้ว ขายทิ้งแล้ว <laughs> เพราะว่าใช้ไม่ได้แล้ว สามสิบสี่จุดห้า อันนี้คือ standard จีน แต่ว่าเยอรมันก็ สามสิบสี่ เป๊ะเลยตรงนี้ จองงอยแล้วก็เหมือนกัน อ่ะโอเค คลิปนี้อธิบายให้เพียงเท่านี้สั้นๆ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe บริเวณด้านล่าง กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปครั้งต่อไป บ๊ายบาย